OVERACT.
สวัสดีครับผมไอเดียครับและคลิปนี้ครับผมจะมาทำตามคำขอของหลายๆคอมเมนต์ครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่า อยากให้ผมเนี่ยไปแกล้งทีมงานหน่อยลองไปแกล้งเพื่อนแกล้งทีมงาน OVERACT อะไรเงี้ยผมก็จะมา จัดให้เลยครับคลิปนี้ผมจะมาแกล้งทีมงาน OVERACT เราจะเข้าไปแกล้งทีมงานกัน อ่า นี่ห้องทำงาน เดี๋ยวนะ เราไม่มีทีมงานนี่หวะ เราไม่มีทีมงาน เราจะแกล้งยังไง ไม่มีใครให้แกล้งเลย ผมไม่มีทีมงานครับผมไม่มีเพื่อนให้แกล้ง ไม่มีเลย เออ แต่แต่ ผมก็เคยทำ ซี จี ผมเคยทำ ซี จี เพิ่มทีมงาน งั้น คลิปนี้ผมก็ทำ ซี จี ใส่ทีมงานแล้ว แล้วผมก็ไปแกล้งทีมงานที่เป็น ซี จี ได้นี่หว่า เออ เออ ต้องทำ ซี จี ทำ ซี จี ครับทำ ไปไปไป เสร็จแล้วไปกันต่อ และตอนนี้ครับผมก็ได้สร้างทีมงานที่เป็น ซี จี เอาไว้แล้ว ซึ่งเขาน่าจะอยู่ในห้องนี้นะ ในห้องทำงาน เดี๋ยวเราจะไปแกล้งทีมงานกัน ลองมาดู ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ เดี๋ยวนะ ดูว่าทำอะไรอยู่ กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ ไม่รู้ตัวเลย เหมือนเขายังไม่รู้ตัวครับ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เดีย เดีย ไอเดีย ไอเดียเป็นไรเปล่าไอเดีย อ๋อ นายคือไอเดียเหรอ ใช่ เราคือไอเดียเอง นายคือไอเดีย ฉันก็คือไอเดีย นาย เออ ผมว่าเราพอเถอะ
คิดคลิปไม่ออกทำไมมันยากอย่างนี้แต่บอกเธอว่าโทษทีที่วันนี้ผมทำไม่ได้ยังไงก็ไม่ออกเลยแต่งเพลงนี้แทนกันไป ไม่อยากจะทำก็ต้องฝืนไม่มีทางอื่นใช่ไหมแค่คลิปคลิปเดียวเมื่อไรจะคิดคลิปมันออกไป
หลายอาทิตย์แล้วนะ
ที่มึงเอาไม่ทำคลิป